ไหนเข้ามาดูร้านนี้กันสิโอ้โห เครื่องสำอางเกาหลีรองเท้าเกาหลี โอ้ยคู่นี้น่ารักจังเลย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็อยากได้ ส่วนอันนี้ไหนอุ้ยของมันต้องมี อย่างนี้ก็ต้องซื้อแล้ว แต่ว่าต้องหาเงินเพิ่มแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะรู้กันไหมคะว่าหาเงินเพิ่มแบบไหน ตามมาดูกันเลยค่ะ มาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่ามาเจอกันแบบนี้ค่ะ มีเกมสนุกๆมาแนะนำนะคะ กับเว็บ @678HD นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเว็บค่ะ ที่เพื่อนๆเล่นเกมไปด้วย แถมยังได้เงินไปใช้อีกต่างหากนี่พอเข้ามาหน้าเว็บนะคะ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยค่ะ มีหลายโซนให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ พอเราเข้ามาเนาะเราจะเข้าโซนคาสิโนค่ะนี่พอเข้ามาค่ะจะมีหลายเกมให้เลือกกันนะคะ วันนี้เราจะพาเล่นบาคาร่าเกมฮอตฮิตที่สุดเลย พอเข้ามาค่ะนี่จะมีหลายห้องให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลือกมา1ห้องนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาจะเปิดไพ่กันแล้วค่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับเขาเลยนะคะ นี่
สิ้นสุดการวางเดิมพันกรุณารอการเปิดไพ่ค่ะ
มาลุ้นเลยค่ะ
ผู้เล่น4 แต้ม
นี
เจ้ามือ0แต้ม
่
ผู้เล่น4 แต้ม
นี่
เจ้ามือ2แต้ม
มาแล้วอีกหนึ่งใบ
ผู้เล่น1แต้ม เจ้ามือ2 แต้ม
นี่ อันนี้เป็นเจ้ามือนะคะ
เจ้ามือชนะ
นี่เลยค่ะอย่างที่ได้เห็นไปเมื่อกี้นะคะ ง่ายๆเลยมีสองฝั่งให้เดิมพัน
ขณะนี้ท่านสามารถวางเดิมพันได้แล้วค่ะ
นี่จะมีผู้เล่นแล้วก็เจ้ามือค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกลงเดิมพันได้เลยนะคะหงายไพ่ขึ้นมาฝ่ายไหนแต้มเยอะกว่ากันฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะค่ะอ่ะเรามาลงเดิมพันกันนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ นะคะ ง่ายๆเลยกับเว็บ @678HD ค่ะ มีอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็สามารถเล่นได้นะคะ จะเปิดไพ่แล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
การวางเดิมพันกรุณารอการเปิดไพ่ค่ะ
Let's go มาแล้วค่ะ ใบแรก
ผู้เล่น2แต้มเจ้ามือ
นี่
0แต้มผู้เล่น
สวย
แต้ม เจ้ามือ 4แต้มเจ้ามือ4แต้ม
เจ๋ง เย้ ได้แล้วค่ะ นี่เลยพอได้มานะคะ เงินก็จะเข้าระบบเรา
ขณะนี้ท่านสามารถวางเดิมพันได้แล้วค่ะ
นี่เขาเปิดให้ลงเดิมพันเราลงอีกหนึ่งตาเลยนี่ ง่ายๆเลยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน เพื่อนๆสามารถลงเดิมพันกันได้หมดเลยนะคะ กับเว็บ @678HD นั่นเองนะคะ เกมง่ายๆสนุกๆไม่ควรพลาดเลย นี่จะเปิดไพ่แล้วจะเปิดไพ่แล้ว มาเลย ว้าว มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพันกรุณารอการเปิดไพ่ค่ะผู้เล่น
ตื่นเต้นใบแรกมาแล้วค่ะ
9แต้มเจ้ามือ0แต้ม
โอ้โห
ผู้เล่น
มาเลยจ้า
7แต้ม เจ้ามือ5 แต้ม
นี่
เจ้ามือ
ว้าว
แต้ม
เย้ นี่เลยนะคะได้มาแล้ว
ผู้เล่นชนะ
ว้าวได้เงินมาแล้วค่ะง่ายๆแบบนี้เลย
ขณะนี้ท่านถูก
เราออกไปถอนเงินกันดีกว่า นี่ได้เงินมาแล้วถอนเงินกันค่ะขอ ถอน เงิน 15,000 บาท ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆกับ @678HD แอดกันมาเยอะๆนะคะใครที่อยากมีเงินใช้แบบฟรีๆไปเที่ยวเล่นไปช้อปปิ้งโอ้โหแอดมินตอบมาแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะเขามีแอดมินคอยตอบเพื่อนๆตลอดเวลาอีกด้วยฝากง่ายถอนไวเล่นเกมง่ายๆแบบนี้ได้เงินใช้แบบฟรีๆไม่ควรพลาดเลยนะคะเพื่อนๆกับ @678HD แอดกันมาเยอะๆนะคะอยากให้เพื่อนๆมีเงินไว้ใช้กันแบบฟรีๆค่ะนี่เดี๋ยวรอดูสักครู่นะคะเดี๋ยวเงินก็เข้าแล้วโอ้โหน่ารักมากๆเลยเล่นบ่อยมากๆเลยวันไหนนะอยากได้เงินไปใช้แบบฟรีๆช้อปปิ้งฟรีนะคะ ได้มาแล้วนี่เลยค่ะนี่ได้เงินมาแล้ว 5,000 บาทเจ๋งไปเลยนี่นะคะขอบคุณค่ะ นะคะก็อย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีเงินไปช้อปปิ้งฟรีอยากมีเงินไปเลี้ยงข้าวผู้ชายฟรีๆค่ะอย่าลืมแอดมากันนะคะกับ @678HD สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเลี้ยงข้าวผู้ชายก่อนดีกว่าค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย